เอาละเจ้ารองอาจารย์ใหญ่เดี๋ยวไปซื้อของกินกันดีกว่าเนาะ
ดึกๆแบบนี้จะต้องกินของอร่อยๆหน่อยนะครับผมรู้สึกหิวเหลือเกิน
ประตูปิดหรือไงนะสวัสดีครับ
เอา สวัสดีครับ
ทำไมร้านปิดได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
ปกติร้านสะดวกซื้อตรงนี้เขาจะไม่ปิดร้านไม่ใช่เหรอครับอาจารย์ใหญ่
นั่นน่ะสิเอ๊ะหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าของร้านเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอครับไม่น่าจะมีอะไรนะครับเนี่ย
โอ้เหนื่อยจังเลยวันนี้
ฝันร้าย แผ่นดินไหว ใครก็ได้ช่วยหนูด้วยค่ะ
ในขณะที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวนั้น หนูน้อยที่อยู่ในบ้านของพี่เอกกำลังฝันร้ายแล้วตื่นเต้นตกใจ ทำยังไงกันดีล่ะครับท่านผู้ชม เฮ้ยอะไรกันเนี่ย แย่แล้วอยู่ดีๆก็แผ่นดินไหวเจ้าหนูทำใจดีๆไว้นะ
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
พี่อยู่ที่นี่แล้วไม่ต้องกลัวนะ
ตกใจหมดเลย
นี่ทำไมแผ่นดินไหวนานจังเลยอ่ะ
รีบออกไปดูข้างนอกกันดีกว่าปุ๊กปิ๊ก
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน เหมือนกับรากต้นไม้เลยอ่ะ
แล้วรากต้นไม้จะมาโผล่ในเมืองได้ไงไม่มีต้นสักหน่อย
หรือว่าแผ่นดินไหวนั้นจะทำให้รากต้นไม้อันนี้งอกขึ้นมาหรือเปล่า
หรือว่าต้นไม้ทำให้แผ่นดินไหวอะเปล่า
พี่เอกอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อยู่นี่พี่ฝน
เป็นไงบ้างอะเบบีน่ะ
กำลังดูแลเขาอยู่
ตกใจแย่เลยละสิท่า
ใช่เขาตื่นมาเหมือนจะฝันร้ายด้วยแล้วก็แผ่นดินไหวด้วยอะดิ
ปุ๊กปิ๊กขาในกระตุก
ฉันกระตุกทุกวันอยู่แล้วอะ
อ้าวแสดงว่าวันนี้ต้องมีเรื่องแน่นอน
แต่วันนี้กระตุกข้างขวาเห็นเปล่า
กระตุกข้างขวา มีเรื่องแหละพี่เอกปุ๊กปิ๊กขากระตุก
มีเรื่องอะไรอ่ะพี่ฝน
ไม่รู้
อ้าวตกลงไม่รู้ใช่เปล่า
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงอ๋อเดี๋ยวก่อนฉันนึกได้แล้ว
อะไรอ่ะ
ข้างนอกมีรากต้นไม้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วรากต้นไม้มาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้พี่ฝน
ก็มีเรื่องไงเวลาปุ๊กปิ๊กขากระตุกข้างขวาทีไรจะมีเรื่องตลอด
งั้นไปดูกันดีกว่านะ เอาเจ้าหนูน้อยที่ไปด้วยดีกว่า ไหนรากต้นไม้ไม่เห็นมีเลย
น่ากลัวจังเลยค่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่ราก
นั่นไง
มันไม่ใช่รากต้นไม้ธรรมดาแล้วพี่ฝน
แล้วรากอะไรอ่ะ
ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
ก็บอกแล้วไงว่ารากต้นไม้ใหญ่โตมากเลย
เอาแล้วนี่เราจะขับรถไปทำงานไงพวกเนี้ย
คงไม่ต้องได้ทำงานแล้วล่ะพี่เอกดูท่าทางเมืองเราน่าจะมีเรื่อง
โอ้ยแย่แล้วครับใครก็ได้ใครก็ได้มาทางนี้หน่อยมาช่วยพวกเราหน่อยซอยคอยแน่
เดี๋ยวก่อน เหมือนได้ยินเสียงของอาจารย์ใหญ่อ่ะ
อาจารย์ใหญ่จะมาเดินอะไรแถวนี้พี่ฝน โอ้โห
โอ้โห
นั่นเงาอะไรดำๆอ่ะ
ทำไมสูงขนาดนั้นอ่ะ
บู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 
บอกว่าไงอ่ะปุ๊กปิ๊ก
เจ้าโบบอกว่าข้างหน้าอันตรายมากนะระวังด้วย
น่ากลัวมากอันตรายอันตรายน่ากลัว
ใจเย็นๆไม่ต้องกลัวนะมากับพวกพี่ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแหละ
นั่นมันต้นอะไรอ่ะ
ฮะ ทุกคนถูกจับขึ้นไปพันอยู่ข้างบนหมดเลยอะ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยเจ๊คนสวยด้วยค่ะ
โธ่เจ๊ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับพรุ่งนี้ก็จะทำซูชิละเนี่ย ช่วยด้วย
ทางนี้บ้างครับผมทางนี้อ้าวเดี๋ยวไปตรงเจ๊ก่อนช่วยฉันด้วยค่ะช่วยฉันด้วยนึกว่าจะไม่แพนกล้องมาหาฉันซะแล้ว
แผ่นกล้องไปให้แล้วครับรองอาจารย์ใหญ่
ทำไงดีฉันอยู่บนยอด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่อะไรอ่ะ
เห็ด
เจ้าเห็ดนี่มันปล่อยสายฟ้ามาช่วยอาจารย์ใหญ่ก่อนเร็ว
อาจารย์ใหญ่ออกมาจากตรงนั้นก่อนไม่ได้เหรอคะ
ออกไม่ได้ดิเดี๋ยวพี่เอกจัดการให้
โอ้โหร้ายกาจร้ายกาจมาก
เฮ้ยทำอะไรไม่ได้เลยพี่ฝนโอ้โหเห็ดแข็งแรงมาก
อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่อย่าไปยืนอะไรตรงนั้น
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าสงสัยต้องใช้เครื่องมือทุ่นแรงแล้วนะ
เครื่องมืออะไรเหรอ
เดี๋ยวขอยืมรถพี่ฝนหน่อยได้ไหม
ฮะรถพี่ฝนเหรอ
ดูแลเด็กๆให้ทีนะ
ได้เลยพี่ฝนจัดการให้
ท่าทางจะต้องเอารถเนี่ย มาเคลียร์ทางให้ซะแล้ว
แต่ว่ารถพี่ฝนไม่มีน้ำมันนะ
มีน้ำมันอยู่พี่เอกเห็นมีอยู่หน่อยนึง
โถเอ้ยนึกว่าจะเติมให้เราซะอีก
เดี๋ยวค่อยไปเติม เดี๋ยวก่อนโอ้ยลากต้นไม้เอ้ยออกได้นี่นะเอาละ เจ้าเห็ดสายฟ้าพวกนี้เดี๋ยวฉันจะจัดการพวกนายให้หมดเลย
เห็ดเห็ดครับเห็ดเห็ดโจมตี
อุ้ยอุ้ย นี่ใช้ได้อยู่พี่ฝนหลบไปนะ
เห็ดโจมตีโจมตีเลย
โอ้โหทำไมชนแล้วไม่พัง นี่มาอีกทีมาอีกรอบนี่นี่เอ้ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
พี่ฝน
หมดกันรถฉัน
แย่แล้วรถติดอยู่กับต้นไม้อะ
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอกนึกอะไรออกแล้ว
นึกอะไรออกเหรอ
ขอลงมาจากรถก่อนอุ้ยอุ้ยหัวติดติดเดี๋ยวก่อนนะ
รากยิ่งงอกออกมาเยอะขึ้นเลยอ่ะ
ทำไมเยอะขึ้นอีกอะ
นี่ไงเหมือนงอกออกมาขยายไปทั่วเมือง
ก่อนอื่นพี่เอกต้องกลับมารถของพี่เอกก่อน ถ้าเป็นรถคันนี้ต้องช่วยได้แน่นอน รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน
ช่วยด้วย
มาแล้ว เฮ้ยน้ำมันเต็มถังไม่ต้องกลัวคันนี้
ช่วยด้วยจ้า
หลบหน่อยทุกคนมาแล้วครับ
เห็ด เห็ดต
อือหือี หงายท้องเลย
เห็ดอย่างพวกเรามีชีวิตสู้ฉันไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรหรอกนะฉันจะจัดการพวกนายไปทีละหนึ่งดอกจนหมดเลยนี่แน่
โอ้โหโอ้โหโอ้เห็ดสายฟ้าอย่างพวกเราสู้มอเตอร์ไซค์ไม่ได้พวกเรา
นี่ รู้หรือเปล่าว่ามอเตอร์ไซค์ในเมืองซากุระน่ะแข็งแกร่งที่สุดนี
โอ้โห่ โอ้โหแข็งแกร่งเหลือเกินเดี๋ยวฉันจะมาบุกเมืองใหม่คราวหน้า
พี่ฝนเราจัดการเห็ดเรียบร้อยแล้วอ่ะ
น่าสงสารเห็ดเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วพวกเพื่อนๆเราข้างบนทำยังไงกันดีล่ะครับ
ดูเหมือนว่าน่าจะมีบอสใหญ่คอยควบคุมอยู่นะ
พี่เอกว่าจะต้องเป็นเจ้าต้นไม้ยักษ์นั่นแน่นอน
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
ก่อนอื่นพี่เอกจะต้องขึ้นไปแกะทีละคนออกมาก่อนนะ
แกะยังไง
นี่ไงกระโดดไปตามใบเขานี่ไง
โอ้เขามีใบงอกออกมาจริงด้วย
ใช่มีรากมีใบมาแล้วครับเจ๊
เจ๊ก้อนเลยค่ะช่วยเจ๊ก้อนเลย
ระวังนะครับผมจะกระโดดลงไปแล้ว
ทางนี้ด้วยนะครับ
ฮึบ
ช่วยอาจารย์ใหญ่กับรองอาจารย์ใหญ่ด้วยครับ
โอ้โหเจ๊ตาดำหายไปไหนแล้วล่ะครับ
ฉันมีแต่ตาข้าวแล้วตอนนี้
<laughs> งั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปช่วยคนอื่นก่อนนะครับ
ช่วยฉันด้วยค่ะ
โอ้โหกระโดดยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยฮึบ เฮ้ยฮึบ
ช่วยผมก่อนนะครับ
มาแล้วมาแล้วครับ
ช่วยรองอาจารย์ใหญ่ก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวกำลังขึ้นไปครับ
โอ้นึกว่าจะไม่มาช่วยผมซะแล้ว
อ้าวหล่น
ใช้เจ็ตแพ็คเลยครับ
ผมก็อยากใช้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ได้ชาร์จมันมาด้วยนะสิ
เอาแย่แล้วเจ็ตแพ็คที่ให้ไปไม่ต้องชาร์จก็ได้ครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ก็ตอนนี้มันกลางคืนไงครับอาจารย์
เอาลืมไป
เดี๋ยวผมขึ้นไปช่วยนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮึบฮึบมาแล้วครับอาจารย์รองอาจารย์ใหญ่
โอ้นึกว่าจะไม่มีใครมาช่วยผมซะแล้วขอบใจมาก
เฮ้ยในที่สุดก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เหลือใครอยู่ข้างบนอีกมั่งอะครับ
ร้านขายของค่ะร้านขายของเจ๊ที่ร้านสะดวกซื้อ
นั่นไงเห็นแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละฮึบ
ใบตรงนั้นกระโดดได้อุ้มฉันที
นี่ต้นอะไรกันเนี่ย
ดูท่าทางแล้วต้นไม้ต้นนี้จะจับพวกเรากินเป็นอาหารแน่นอน
เดี๋ยวผมช่วยโอ้โหเกือบไปเฮ้ยเกือบหล่นนะเมื่อกี้อะฮึบมาแล้ว
โอ้ ตกใจหมดเลยนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวยืนรอตรงนี้ก่อนนะครับ เหลือใครอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
นั่นใครกันน่ะ
โอ้ช่วยด้วยครับลุงร้านขายซูชิครับผม
ลุงร้านขายซูชิงั้นเหรอคะ
ช่วยผมทีครับตอนนี้ผมจะต้องไปสั่งปลาเดินผ่านมาเลยโดนจับนะครับ
พี่เอกเร็วเข้าคุณลุงร้านขายซูชิเขาอยู่ข้างบนยอดนั่นน่ะ
ใช่แล้วต้องรีบขึ้นไปช่วยไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าปุ๊กปิ๊กจะไม่ได้กินนะ
เร็วๆหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันปีนยากอะกิ่งเนี้ยฮึบ ฮึบเอ้ยมาแล้วครับคุณลุงคุณลุงครับทำใจดีๆเอาไว้นะ ผมมาช่วยแล้วครับ
ในที่สุดก็ช่วยกันได้หมดทุกคนแล้วนะ
โอ้ขอบใจมากเลยนะพ่อหนุ่ม
แล้วเราจะทำยังไงกันต่อดี
พี่เอกว่าถ้าไม่จัดการต้นไม้ต้นนี้แล้วก็ เมืองเราคงได้วุ่นวายอีกแน่นอน
เราจะจัดการยังไงอะ
พี่เอกมองเห็นข้างบนน่ะเขามีผลไม้ที่มีหน้าตาด้วยนะจะบอกให้
ผลไม้อันนั้นควบคุมพวกเราอยู่
อ๋อแบบนี้นี่เองขอบคุณที่บอกนะครับ เอาละเดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นไปจัดการเจ้าผลไม้ลูกนั้นนะพี่ฝน
อ๋อแล้วถ้าจัดการไปแล้วเจ๊เขาจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่น่าจะเป็นไรหรอกมั้ง เอาละกระโดดขึ้นมาได้แล้ว
โดดขึ้นไปอีก
เฮ้ยทำไมสูงจังเลยอะ
ขึ้นไปอีกเลย
ทุกคนนี่มันสูงมากเลยเนี่ย
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวเหรอ
ใช่แล้วจะถึงแล้ว
อันนี้เขาเป็นต้นอะไรอะต้นมะเขือเทศเหรอ
ขึ้นไปก่อน
โอ้เอ๊ะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงบนยอดแล้ว
เจอแล้ว นี่ นาย ได้ยินฉันหรือเปล่า
ได้ยิน
ได้ยินฉันใช่ไหม
ได้ยิน
เจ้าต้นไม้ยักษ์ทำแบบนี้กับคนในเมืองซากุระทำไมอะ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรที่ไหนนายอะแค่ขยายตัวออกมาถนนก็พังหมดแล้วนะ
ก็ฉันเป็นต้นไม้ปีศาจเห็นหรือเปล่า
นายจะต้องออกไปจากที่นี่เข้าใจไหมนี่แน่
โอ้โหใจเลย
ใจร้ายที่ไหนเฮ้ยอ้าว พี่ฝน
หายไปแล้วเหรอ
แล้วทำไมท้องฟ้ายังแดงอยู่เลยอะ
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อะ
แต่พวกนี้เขาก็ไม่เป็นอะไรแล้วนี่นา
ต้นไม้อันนั้นน่าสงสารเหมือนกันนะเราจะทำยังไงกันต่อดีล่ะคะ
งั้นเดี๋ยวผมตัดแล้วก็ไปไว้ที่อื่นแล้วกันนะครับ
งั้นเดี๋ยวฉันขอชิ้นส่วนบางชิ้นก็แล้วกันฉันจะไปปลูกเพิ่ม
รองอาจารย์ใหญ่ไม่น่าเอาไปนะผมกังวลแทนจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ไม่ต้องกังวลใจอะไรมากมายหรอกเดี๋ยวฉันจะจัดการให้เขาออกมาเป็นต้นไม้ที่ดีเอง
จริงเหรอครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมาดูน้องๆก่อนดีกว่า เออเด็กน่ารักคนนั้นนี่นา โอ้ฉันก็ไม่ได้ไปหาหลานฉันต้องนานแล้วโอ้เจ้าหนูหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้น่ารักจิ้มลิ้มมากเลยนะเราเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เลยนี่เลยเท่เปล่า <laughs> นี่ฉันน่ะชอบเล่นกับเด็กๆนะเล่นแล้วมีความสุขเห็นไหมล่ะ บูบูบู
ตลกจังเลยอ่ะ
พี่เอกทำไมเกิดอะไรแปลกๆขึ้นตรงนั้นด้วยอะฮะ
<laughs> ตลกจังเลยอ่ะคุณลุงคนเนี้ย
ใช่ไหมล่ะใครๆก็ว่าอย่างนั้นน่ะ ฮะ
<laughs>
เดี๋ยวก่อนทุกคนทุกคน
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
อยู่ดีๆต้นไม้ก็หายไปแล้วก็
ฮะท้องฟ้ากลับคืนสู่สภาพเดิมแล้ว
นี่กลางวันแล้วเหรอเนี่ย
เช้าแล้วต่างหาก
แปลกจังเลยนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย
หรือว่าเด็กคนนี้จะมีพลังพิเศษอะไรหรือเปล่า
คนนี้มีพลังพิเศษอีกแล้วเหรอ?